แน่นอน นี่คือฮุกภาษาไทยสำหรับวิดีโอของคุณให้มีความดราม่าลึกลับและดึงความอยากรู้ของผู้ชมให้อยากดูจนจบ คุณเคยสงสัยไหม ว่าเมื่อสูงวัย มีงานพิธีบางอย่างที่ไม่ควรไป และมื้ออาหารบางมื้อ สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล วันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่เรื่องราว ที่เต็มไปด้วยความมืดความเย็นและความหิว ความลึกลับที่เกิดขึ้นเพียงไม่กี่นาที แต่สามารถทำให้หัวใจคุณเต้นไม่เป็นจังหวะ คุณจะได้ยินเสียงกลอง กลิ่นธูปที่ลอยเข้าจมูก และเงาที่สะท้อนความทรงจำ ทุกการเคลื่อนไหว ทุกลมหายใจ จะทำให้คุณสงสัย และใจเต้นแรง อย่ากระพริบตา เพราะบางสิ่งกำลังเฝ้ามองคุณ และมันกำลังรอ เพื่อเผยความลับที่ไม่มีใครกล้าเล่า ถ้าคุณต้องการผมสามารถเขียนฮุกเวอร์ชันสั้น 15-20 วินาทีสำหรับใช้เป็นเปิดวิดีโอให้ผู้ชมรู้สึกตึงเครียดและอยากดูต่อทันที พร้อมกับแนะนำคำพูดสำหรับเสียงบรรยายให้คุณใช้ได้เลย คุณอยากให้ผมทำเวอร์ชันนั้นไหม ชื่อเรื่อง เมื่อสูงวัยสามงานพิธีไม่ควรไปสามมื้ออาหารไม่ควรกิน เช้าตรู่ในบ้านไม้เก่า เสียงนาฬิกาแขวนผนังเดินช้ากว่าปกติ ฉันลืมตาขึ้นพร้อมกลิ่นยาหม่องที่ติดอยู่ในอากาศ ร่างกายหนักเหมือนมีใครวางหินทับบนอก หัวเข่าขยับแล้วเกิดเสียงแผ่วเบา เสียงนั้นดังเกินไปในความเงียบ วันนี้เป็นวันที่มีงานพิธีใหญ่ในหมู่บ้าน เสียงกลองจากวัดลอยมาเป็นระยะ หัวใจฉันเต้นตามจังหวะนั้นโดยไม่ตั้งใจ คำของคนเฒ่าคนแก่ดังขึ้นในความทรงจำ เมื่อสูงวัย มีงานพิธีบางอย่างที่ไม่ควรไป ฉันพยายามลุกขึ้น พื้นไม้เย็นจัดจนฝ่าเท้าชา ความเย็นไหลขึ้นมาตามกระดูก กลิ่นธูปจากบ้านข้างๆลอยเข้ามา กลิ่นหวานปนขมทำให้ท้องไส้ปั่นป่วน น้ำลายขมติดอยู่ปลายลิ้น ฉันนึกถึงอีกคำเตือนสามมื้ออาหารที่ไม่ควรกิน โดยเฉพาะในวันที่หัวใจอ่อนแรง แต่เสียงช้อนกระทบชามจากครัวดังยั่วเยาข้าวต้มร้อนส่งไอขาวลอยขึ้น กลิ่นขิงทำให้ความหิวตื่นขึ้นทันที ฉันนั่งลงช้าๆ มือสั่นจนช้อนกระทบขอบชาม เสียงนั้นดังเหมือนฟ้าผ่าในหู คำแรกที่กลืนลงไป ลำคอแห้งผาก หน้าอกแน่นจนต้องหยุดหายใจชั่วขณะ เหงื่อเย็นผุดขึ้นที่ขมับ ภาพในห้องเริ่มไหวเหมือนคลื่นน้ำ เสียงรอบตัวห่างออกไป กลองจากวัดดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้กว่าเดิม เหมือนมีใครยืนตีกลองอยู่หลังประตู ฉันพยายามตั้งสติ แต่ความทรงจำเรื่องงานพิธีศพในอดีตผุดขึ้น ใบหน้าคนที่จากไปเรียงรายในความคิด ลมหายใจเริ่มสั้น กลิ่นธูปแรงขึ้นทั้งที่ไม่มีธูปในบ้าน คอแห้งและเย็นพร้อมกัน ฉันลุกขึ้นเพื่อเปิดหน้าต่าง แสงแดดเช้ากลับดูซีดจาง เสียงนกร้องแปรเปลี่ยนเป็นเสียงแหลมบาดหู หัวใจเต้นแรงจนเสื้อกระเพื่อม มือจับกรอบหน้าต่างแล้วรู้สึกสาก เหมือนจับไม้ที่ผุกร่อนจากกาลเวลา เสียงเรียกชื่อฉันดังแว่ว ทั้งที่บ้านว่างเปล่า ขนที่แขนลุกชันโดยไม่รู้ตัว ฉันนึกถึงงานพิธีที่สาม งานที่เกี่ยวกับการจากลา งานที่คนสูงวัยไม่ควรเข้าใกล้ พื้นเริ่มโคลง ภาพตรงหน้ามืดลงทีละน้อย เสียงกลองหยุดกระทันหัน ความเงียบถาม หนักกว่าทุกเสียงที่ผ่านมา ลมหายใจสุดท้ายในอกสั่นไหว เงาสะท้อนในกระจกหน้าต่างขยับช้ากว่าร่างกาย ดวงตาในเงานั้นจ้องกลับมา ปากของเงาเริ่มขยับเหมือนจะบอกบางสิ่งเสียงที่ออกจากปากของเงาแผ่วเบาเหมือนลมลอดช่องไม้ แต่ชัดเจนราวกระซิบข้างหู มันเรียกชื่อฉันอีกครั้ง น้ำเสียงแห้งกรอบเหมือนใบไม้เก่า หัวใจฉันเต้นแรงจนเจ็บ ลมหายใจติดขัด อกขยายแล้วหดตัวไม่พร้อมกัน อากาศรอบตัวเย็นลงอย่างผิดปกติ กลิ่นอับคล้ายผ้าขาวที่เก็บไว้นานลอยมา กลิ่นนั้นทำให้ตาแสบ ความทรงจำเรื่องงานพิธีเก่าผุดขึ้นอีกครั้ง เงาในกระจกยิ้ม รอยยิ้มนั้นกว้างเกินใบหน้าคน ฟันขาวซีดเรียงแน่น มือของฉันยกขึ้น แต่เงาในกระจกยกช้ากว่า เหมือนถูกดึงไว้ด้วยบางสิ่ง เสียงกลองดังขึ้นอีก คราวนี้ดังอยู่ในอก จังหวะเดียวกับหัวใจ พื้นไม้ใต้เท้าเย็นจัด ความเย็นไหลขึ้นมาถึงหัวเข่า ขาเริ่มอ่อนแรง ฉันถอยหลังหนึ่งก้าวเงาในกระจกถอยเข้ามาใกล้ ระยะห่างหายไป แสงแดดด้านนอกดับวูบ บ้านทั้งหลังจมอยู่ในสีหม่น เงาดำตามผนังขยับพร้อมกัน เสียงช้อนที่ตกอยู่บนพื้นดังขึ้นเอง กลิ้งช้าๆเข้ามาใกล้เท้า เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นผลัก ความหิวกลับมาอีกครั้ง แต่เป็นความหิวที่กัดกินจากข้างใน ท้องบิดเกร็งอย่างรุนแรง คำเตือนเรื่องสามมื้ออาหารดังชัดในหัว แต่สายเกินไป ความเย็นแผ่ซ่านถึงหัวใจ เงาในกระจกยื่นมือออกมา มือยาวผิดธรรมชาติ ปลายนิ้วแตะกระจกเบาๆ เสียงแตกร้าวดังขึ้น รอยร้าวแผ่กระจายเหมือนใยแมงมุม สายตาของเงาทะลุออกมานอกกระจก ลมหายใจฉันสั่น ภาพตรงหน้าเริ่มบิดเบี้ยว ความจริงกับเงาซ้อนทับกัน เสียงเรียกชื่อฉันดังอยู่รอบบ้าน ดังจากพื้น ดังจากเพดาน เงาเริ่มก้าวออกมาจากกระจก เท้าของมันแตะพื้นไม้ เสียงนั้นแห้งและหนัก อากาศในห้องหนาแน่น หายใจเข้าแล้วเจ็บปอด หัวใจเต้นช้าลงทีละจังหวะ ฉันถอยจนแผ่นหลังชนผนัง ไม้เก่าครางเบาๆ เหมือนบ้านเองก็รู้สึกหวาดกลัว เงานั้นยืนอยู่ตรงหน้า ใบหน้าซ้อนกับใบหน้าของฉัน ดวงตาเดียวกัน แต่ไร้ความอบอุ่น มันโน้มเข้ามาใกล้ ลมหายใจเย็นเฉียบปะทะแก้ม เสียงกระซิบสุดท้ายดังชัด งานพิธีนั้น อาหารมื้อนั้นกำลังมาทวงคืน เสียงกระซิบนั้นฝังลึก เหมือนเข็มเย็นแทงเข้าในสมอง ความคิดหยุดนิ่งชั่วขณะ เงายื่นมือมาจับข้อมือฉัน สัมผัสเย็นจนเลือดในกายเหมือนหยุดไหล ผิวหนังชาไร้ความรู้สึก หัวใจเต้นช้าลงอีกครั้ง จังหวะไม่สม่ำเสมอ เหมือนกลองที่ใกล้แตก กลิ่นธูปเข้มข้นขึ้น กลิ่นเดียวกับในงานพิธีที่ฉันเคยไป กลิ่นที่ติดอยู่ในเสื้อผ้าหลังกลับบ้าน ภาพรอบตัวเปลี่ยน ผนังบ้านกลายเป็นผ้าขาว พื้นไม้กลายเป็นดินเย็นชื้น เสียงสวดดังขึ้นจากทุกทิศ ถ้อยคำไม่คุ้นหู แต่หัวใจรับรู้ความหมาย ฉันพยายามดึงมือกลับ แรงในร่างหายไปทีละน้อย เหมือนถูกดูดออกผ่านปลายนิ้ว เงายิ้มอีกครั้ง รอยยิ้มเต็มไปด้วยความพอใจ ดวงตาลึกมืดเหมือนหลุมไร้ก้น เสียงกลองหยุด ความเงียบกลับมา แต่หนักขึ้นกว่าเดิม ลมหายใจฉันขาดช่วง อกแน่นจนเจ็บ ความเย็นแทรกเข้าไปถึงกระดูกสันหลัง ฉันเห็นร่างตัวเองนั่งอยู่ไกลออกไป นิ่ง ไร้การเคลื่อนไหว เสียงช้อนในชามดังขึ้นอีก ข้าวต้มยังตุ่น ไอขาวลอยเหมือนวิญญาณ คำเตือนสุดท้ายดังขึ้นในใจ ชัดเจนกว่าทุกครั้ง แต่ไม่มีเสียงใดออกจากปาก เงาก้าวเข้ามาใกล้จนแนบชิด ร่างของมันซ้อนทับร่างฉัน ความหนาวเย็นกลืนกินทุกอย่าง หัวใจเต้นครั้งสุดท้าย เสียงนั้นเบามาก เหมือนตกลงในหลุมลึก แสงสว่างวับขึ้นชั่วพริบตา แล้วดับลง เหลือเพียงความว่างเปล่า เสียงกลองดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้อยู่ไกล เหมือนมาจากอีกฝั่งหนึ่ง ในบ้านไม้เก่า มีเพียงร่างหนึ่งนั่งเงียบ ชามข้าวต้มเย็นชืดอยู่ตรงหน้า เงาในกระจกหายไป แต่รอยยิ้มยังคงอยู่ สะท้อนแทนเจ้าของร่างนั้นรอยยิ้มนั้นค้างอยู่ ไม่ขยับ ไม่จางหาย ดวงตาในกระจกกระพริบช้าๆ เหมือนกำลังเรียนรู้การมองโลก จากด้านนี้ของกระจก นิ้วมือของร่างที่นั่งนิ่งเริ่มขยับ ปลายนิ้วกระตุกเบาๆ เสียงกระดูกเสียดสีกันแผ่วๆ ลมหายใจกลับมาอีกครั้ง แต่เย็นและตื้น ไม่ใช่ลมหายใจที่คุ้นเคย เงาสะท้อนเอียงศีรษะ ท่าทางเหมือนกำลังฟัง เสียงบางอย่างจากภายในร่าง เสียงสวดแผ่วลง แทนที่ด้วยเสียงเคี้ยวช้าๆ ทั้งที่ไม่มีอาหารในปาก ชามข้าวต้มบนโต๊ะสั่น ไอขาวลอยขึ้นอีกครั้ง ทั้งที่ข้าวต้มเย็นสนิท กลิ่นขิงเปลี่ยนเป็นกลิ่นคาวจางๆ กลิ่นเดียวกับในงานพิธีนั้น วันที่ฝนตกไม่หยุด ดวงตาของร่างที่นั่งอยู่เปิดกว้าง สายตาว่างเปล่า แต่ลึกลงไปมีแสงบางอย่างเคลื่อนไหว เงาในกระจกขยับริมฝีปาก คราวนี้ไม่มีเสียง แต่ความหมายดังชัดในหัว ยังไม่ครบ ยังเหลืออีก เสียงกลองดังขึ้นใหม่ ช้า หนัก เหมือนนับถอยหลัง ประตูบ้านไม้เก่าค่อยๆส่งเสียงเอียด ทั้งที่ไม่มีลม ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ข้างนอก เงาสะท้อนหันไปมองทางประตู รอยยิ้มกว้างขึ้นอีกเล็กน้อย ดวงตาเป็นประกายรอคอย มือของร่างนั้นเอื้อมไปหยิบช้อน การเคลื่อนไหวแข็งกระด้าง เหมือนคนเพิ่งหัดใช้ร่างกาย ปลายช้อนเคาะขอบชาม เสียงดังชัด ก้องไปทั่วบ้าน ความเงียบกลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เหมือนมีใครบางคนกำลังนั่งฟังอยู่รอบๆ เงาในกระจกค่อยๆจาง แต่ความรู้สึกหนักอึ้งยังคงอยู่ ฝังแน่นในทุกมุมของบ้าน ดวงตาของร่างที่นั่งอยู่กระพริบอีกครั้ง ช้า ตั้งใจ และในแววตานั้น มีความหิว ที่ยังไม่ถูกเติมเต็มความหิวนั้นเต้นเป็นจังหวะ สอดคล้องกับเสียงกลองที่ดังห่างๆ เหมือนเรียกบางสิ่งให้เข้ามาใกล้ ร่างที่นั่งอยู่ค่อยๆลุกขึ้น ข้อเข่าส่งเสียงแหบแห้ง พื้นไม้รับน้ำหนักด้วยเสียงครางต่ำ แสงในห้องเปลี่ยนเป็นสีหม่น เงาตามมุมผนัง ยืดยาวผิดปกติ เหมือนกำลังเอื้อมหาเจ้าของร่าง ดวงตาคู่นั้นกวาดมองไปรอบบ้าน ช้า ละเอียด ราวกับจดจำทุกมุม ภาพงานพิธีผุดขึ้นซ้อนกับห้อง ผ้าขาวปลิวไหว คนยืนเรียงเงียบงัน เสียงสวดกลับมาอีกครั้ง ดังใกล้ใบหู ทั้งที่ปากไม่มีใครขยับ มือข้างหนึ่งกดลงบนหน้าอก หัวใจยังเต้น แต่จังหวะไม่ใช่ของเดิม ลมหายใจไหลออกเป็นไอขาว แม้อากาศรอบตัวไม่เย็น กลิ่นธูปผสมกลิ่นดินลอยคละคลุ้ง ประตูบ้านเปิดออกช้าๆ แสงจากด้านนอกซีดจาง เหมือนโลกภายนอกไร้ชีวิต เงาดำทอดยาวจากธรณีประตู คลานเข้ามาในบ้าน รวมตัวกันใกล้เท้า เสียงกระซิบหลายเสียงดังพร้อมกัน เอ่ยคำเดียวกัน คำเชิญที่คุ้นหู ร่างนั้นก้าวออกไปหนึ่งก้าว พื้นไม้หยุดส่งเสียง เหมือนบ้านกลั้นลมหายใจ ความทรงจำเรื่องสามงานพิธีไหลย้อน งานที่เริ่มต้น งานที่สิ้นสุด งานที่ไม่มีใครอยากหันกลับไปมอง ชามข้าวต้มแตกเสียงดัง ร้าวออกเป็นเสียง ไอขาวพุ่งขึ้นสูง ร่างนั้นหยุด ดวงตาสั่นไหวเพียงชั่วครู่ เหมือนมีบางอย่างดิ้นรนจากข้างใน เสียงกลองหยุดกระทันหัน ความเงียบแผ่ขยาย หนักและกดทับ นอกจากประตูขยับเข้าใกล้อีก ปลายนิ้วสีดำยื่นออกมา ชี้เข้าหาอกของร่างนั้น ลมหายใจสะดุด หัวใจเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง ราวกับพยายามทวงจังหวะเดิม แสงในกระจกสะท้อนภาพซ้อนสองใบหน้า ทับกันไม่สนิท เสียงหนึ่งดังขึ้นจากส่วนลึก แผ่ว แต่ดื้อดึง เงาดำชะงัก อากาศในห้องสั่นไหว เหมือนบางสิ่งกำลังถูกดึงกลับ ร่างนั้นยืนค้าง ระหว่างก้าวออกไป กับการหันกลับเข้ามา ความหิวในดวงตายังไม่หาย แต่มีประกายลังเลแทรกอยู่ บางสิ่งยังต่อรอง และเสียงกลอง เริ่มดังขึ้นใหม่ ช้ากว่าเดิม ใกล้กว่าเดิม เสียงกลองครั้งนี้ลึกกว่าเดิม สะเทือนผ่านพื้น ขึ้นมาถึงกระดูก ร่างนั้นยกมือกุมศีรษะ เหมือนมีสองเสียงตะโกนสอนกันอยู่ข้างใน หนึ่งเร่งเร้า หนึ่งต่อต้าน ภาพงานพิธีซ้อนทับแน่นขึ้น ใบหน้าคนเป็น ใบหน้าคนตาย แยกไม่ออก ผ้าขาวปลิวผ่านปลายตา เย็นเฉียบเมื่อสัมผัสผิว กลิ่นดินสดติดปลายจมูก เงาดำที่ธรณีประตูขยายตัว รูปร่างเริ่มชัด คล้ายคน แต่ยืดผิดสัดส่วน มันก้าวเข้ามา พื้นไม้ไม่ส่งเสียง เหมือนถูกดูดกลืน ดวงตาของร่างนั้นเบิกกว้าง ม่านตาหดเล็ก ลมหายใจเร่งถี่ เสียงจากส่วนลึกดังขึ้นอีก คราวนี้ชัดกว่า เหมือนเสียงเก่าที่เคยใช้เรียกตัวเอง มือสั่น หัวใจเต้นแรง เลือดอุ่นไหลกลับสู่ปลายนิ้ว เงาดำหยุดชะงัก ศีรษะเอียง เหมือนกำลังฟัง แสงในห้องสั่นไหว เงากระพริบตามผนัง เส้นแบ่งระหว่างร่างกับเงาเริ่มไม่แน่นอน เสียงกลองเปลี่ยนจังหวะ เร็วขึ้นเล็กน้อย กดดันเหมือนเร่งการตัดสิน ร่างนั้นไถหลังครึ่งก้าว ส้นเท้าชนชามที่แตก เศษชามบาดผิว หยดเลือดตกลงบนพื้น สีแดงสด อุ่น เงาดำส่งเสียงต่ำ ไม่ใช่คำ แต่เต็มไปด้วยความหิว ดวงตาในกระจกสะท้อนภาพใหม่ แววตาที่เริ่มกลับมามีชีวิต แต่ยังไม่สมบูรณ์ มืออีกข้างกำแน่น ความเจ็บแล่นขึ้นแขน ปลุกความรู้สึกที่หลงเลอ เสียงสอดแปรเปลี่ยนเป็นเสียงคราง ชิดใกล้จนรู้สึกลมหายใจปะทะหลังคอ เงาดำยื่นมือออกมาอีกครั้ง คราวนี้เร็วกว่า มั่นใจกว่า ร่างนั้นเงยหน้าขึ้น สายตาปะทะเงาโดยตรง ไม่มีการหลบ อากาศรอบตัวหยุดนิ่ง แม้แต่เสียงกลองก็ชะลอ เหมือนรอคำตอบ หัวใจเต้นแรง รุนแรง เหมือนพยายามยืนยันการมีอยู่ เงาในกระจกเริ่มแตกร้าว เส้นแยกไหลผ่านใบหน้า สองตัวตนดึงรั้งกัน เสียงจากส่วนลึกตะโกน ไม่ใช่ด้วยถ้อยคำ แต่ด้วยแรงทั้งหมดที่เหลือ เงาดำชะงักอีกครั้ง ปลายนิ้วค้างอยู่กลางอากาศ ห่างจากหน้าอกเพียงคืบเดียว และในช่องว่างนั้น ลมหายใจหนึ่ง ถูกดึงยาวออกมา เต็มไปด้วยความกลัว และความหวังที่ยังสั่นไหวลมหายใจนั้นสั่นระริก เหมือนเปลวไฟเล็กที่ต้านลมแรง แต่ยังไม่ดับ อกขยายเต็มที่ ความเจ็บแล่นแปลบ เหมือนหัวใจถูกบีบจากทุกทิศ เสียงกลองเงียบลงชั่วขณะ ความเงียบหนักแน่น กดทับความคิด เงาดำค่อยๆลดมือลง ปลายนิ้วสั่น ราวกับลังเล แสงจางๆจากหน้าต่างไหลเข้ามา กระทบหยดเลือดบนพื้น เป็นประกายแดงหม่น กลิ่นคาวชัดขึ้น ผสมกลิ่นธูปทำให้ท้องไส้บิดเกร็ง ภาพในกระจกสั่นไหว รอยร้าวขยาย เส้นแยกพาดผ่านดวงตา เสียงหนึ่งดังขึ้นจากลำคอ ไม่ใช่คำ เป็นเสียงครางที่พยายามจะเป็นเสียงมนุษย์ เงาดำถอยหลังหนึ่งก้าว พื้นไม้ยังเงียบ แต่ผนังสั่นเล็กน้อย เสียงสวดกลับมา ช้า หนัก เหมือนผูกมัดอากาศ ร่างนั้นยืนตัวแข็ง เหงื่อเย็นไหลลงขมับ หยดลงคาง หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เร็ว ช้า สลับกันอย่างเจ็บปวด เงาในกระจกเริ่มซีด แต่ดวงตายังจ้องแน่น ไม่ยอมปล่อย เสียงกลองดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ต่ำ ลึก เหมือนมาจากใต้พื้น พื้นไม้เริ่มเย็นจัด ความเย็นไหลขึ้นสู่ข้อเท้า ช้าและหนัก ร่างนั้นก้าวถอยอีกก้าว หลังชนผนัง แรงสั่นสะเทือนแล่นไปทั้งตัว เงาดำแผ่ขยายอีกครั้ง เหมือนไม่ยอมถอย เหมือนหิวมากกว่าเดิม ดวงตาคู่นั้นปะทะกัน หนึ่งเต็มไปด้วยความต้องการ หนึ่งเต็มไปด้วยความกลัว อากาศเริ่มหมุนวน ผ้าขาวจากภาพในความทรงจำปลิวผ่าน เฉียดแก้มอย่างเย็นเฉียบ เสียงกระซิบดังรอบตัว หลายเสียง ทับซ้อนกัน ชื่อของฉันถูกเรียกซ้ำ ใกล้ ใกล้กว่าเดิม มือที่กำแน่นเริ่มคลาย ความอ่อนแรงแทรกเข้ามา เหมือนถูกดูดออกทีละน้อย เงาในกระจกหยุดสั่น รอยร้าวหยุดขยาย เหมือนรอการตัดสิน เสียงกลองเร่งจังหวะ หนัก ที่ บีบหัวใจ เงาดำยกมือขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ช้า มั่นคง ปลายนิ้วเงาแตะอากาศตรงหน้า ความเย็นแผ่กระจาย เหมือนลมหายใจของบางสิ่งที่อดทนรอ และในเสี้ยววินาทีนั้น หัวใจเต้นแรงสุดกำลัง แรงพอจะสั่นทั้งร่าง แรงพอจะดึงความทรงจำสุดท้ายกลับมาความทรงจำนั้นพุ่งขึ้น คม ชัด เหมือนแสงฟาดกลางความมืด ภาพวัยหนุ่มปรากฏ เสียงหัวเราะ กลิ่นข้าวสุกยามเย็น มือที่เคยแข็งแรง หัวใจที่เคยเต้นมั่นคง ลมหายใจที่ไม่ต้องหนับ ร่างนั้นสั่น ไม่ใช่เพราะความหนาว แต่เพราะการจดจำ เงาดำสะดุด รูปร่างบิดเบี้ยว เหมือนถูกแรงดึงจากภายใน เสียงกลองชะงัก จังหวะขาดห้วง อากาศสะเทือนเบาๆ รอยเลือดบนพื้นอุ่นขึ้น ไอขาวจางหาย กลิ่นคาวลดลง เสียงจากส่วนลึกดังขึ้น หนัก แน่น เหมือนคำสาบาน ดวงตาในกระจกเปลี่ยน แววแข็งกร้าว แต่มีน้ำตาคลอ เงาในกระจกเริ่มถอย ช้า ฝืน เหมือนถูกดึงกลับ เงาดำที่ประตูส่งเสียงต่ำ อัดแน่นด้วยความไม่พอใจ พื้นสั่นอีกครั้ง ร่างนั้นยืนตรง แม้ขาจะสั่น แม้หัวใจเจ็บ ลมหายใจยาว ลึก เต็มปอด แสงจากหน้าต่างสว่างขึ้นเล็กน้อย เส้นเงาหดสั้น มุมห้องชัดขึ้น เสียงสดแผ่วลง กลายเป็นเสียงลม พัดผ่านช่องไม้ เงาดำยืนนิ่ง ปลายนิ้วค้าง ไม่แตะต้อง ดวงตาคู่นั้นจ้องกลับ ไม่หลบ ไม่ถอย อากาศระหว่างกันแน่น ตึง เหมือนเชือกขึงสุดแรง เสียงกลองกลับมาอีก แต่ช้าลง เหมือนลังเล เงาในกระจกแตกเสียงเบา เส้นราวขยาย แสงลอดออกมา ร่างนั้นยกมือขึ้น ฝ่ามือเปิด ไม่กำ หยดเหงื่อตกลงพื้น กระทบเสียงดังชัด เหมือนสัญญาณ เงาดำสั่นไหว รูปร่างพราเหมือนควันหนา เสียงหนึ่งหลุดจากเงา แหบ หิว ไม่สมบูรณ์ พื้นไม้เริ่มอุ่น ความเย็นไถทีละน้อย หัวใจเต้นแรงอีกครั้ง สม่ำเสมอขึ้น ยังเจ็บ แต่มีจังหวะเงาในกระจกซีดจาง รอยยิ้มเลือน ดวงตาหลบต่ำ เงาดำหดตัว ชา ดื้อดึง เสียงกลองแห่งออกไป เหมือนถอย เหมือนยังไม่ยอมแพ้ ร่างนั้นยังยืน หายใจ จ้องมอง และความหิว ยังคงอยู่ เฝ้ารอ อยู่ใกล้กว่าที่คิด ความหิวนั้นขยับ เหมือนสิ่งมีชีวิต ซ่อนอยู่ใต้ผิวหนัง มันไหลลวนในอก กดทับลมหายใจ กระซิบเตือนอย่างเงียบงัน ร่างนั้นก้าวถอยอีกก้าว ส้นเท้าครูดพื้น เสียงแหบแห้งดังชัด เงาดำไม่ถอยตาม แต่มันแผ่ซึม เหมือนหมอกเย็นที่คลานต่ำ แสงจากหน้าต่างเริ่มสั่น ไม่มั่นคง เหมือนถูกบางอย่างบดบัง เสียงกลองดังอีกครั้ง เบา ใกล้ เหมือนอยู่หลังผนัง ผนังไม้หายใจ ขยาย หด ตามจังหวะนั้น หัวใจในอกเต้นตอบ ไม่รู้ว่าใครนำ ไม่รู้ว่าใครตาม เงาในกระจกหายไปครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งยังคงจ้อง นิ่ง อดทน กลิ่นอาหารเก่าลอยขึ้น กลิ่นมัน กลิ่นเค็ม กลิ่นที่ไม่ควรหิว ท้องบิดตัว เสียงครางดังจากข้างใน ดังเกินกว่าจะปิดบัง มือหนึ่งกดท้อง อีกมือดอก สองความต้องการปะทะกัน เสียงสอบเปลี่ยนเป็นเสียงเคี้ยว ชา ชัด เหมือนอยู่ใกล้หู พื้นไม้เย็นอีกครั้ง ความเย็นซึมขึ้น ไม่รีบร้อน เงาดำยกศีรษะ ใบหน้าค่อยๆชัด คล้ายคนที่คุ้นเคย ดวงตานั้นสะท้อนอดีต สะท้อนความผิด สะท้อนความอยาก ลมหายใจติดขัด อากาศเหมือนข้น กลืนลงไปยาก เสียงกลองเร่ง เร็ว ต่ำ กดทับความคิด เงาในกระจกที่เหลืออยู่ยิ้ม รอยยิ้มบาง มั่นใจ มือของร่างนั้นเริ่มสั่นอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะอ่อนแรง ความหิวขยาย กว้าง ลึก เหมือนปากที่อ้าไม่สุด เสียงกระซิบดังขึ้น ใกล้มาก แทบชิดผิว มันไม่เร่ง ไม่บังคับ แค่รอ และในความเงียบนั้น หัวใจยังเต้น แต่จังหวะเริ่มคลาด ทีละน้อยจังหวะที่คลาดนั้นทำให้โลกทั้งใบเอียง เหมือนพื้นไม่มั่นคง เสียงในหูทุ้มลง คล้ายอยู่ใต้น้ำ ทุกอย่างห่างออกไป ร่างนั้นทรุดเข่าลงช้าๆ ฝ่ามือแตะพื้น สัมผัสความเย็นชื้น พื้นไม้เปียก ไม่รู้ว่าจากเหงื่อ หรือจากบางสิ่งที่ซึมขึ้นมา เงาดำเคลื่อนไหวอีกครั้ง คราวนี้ไม่รีบ ไม่ลังเล มันคลานเข้ามาไกล ทิ้งรอยเย็นเป็นทาง เหมือนน้ำค้างยามดึก เงาในกระจกที่เหลืออยู่ เริ่มขยาย คืบคลานออกมานอกกรอบ เสียงกลองดังประสาน จากหลายทิศ เหมือนล้อมรอบ ลมหายใจร่างนั้นสั้นลง ที่ติดขัด ภาพงานพิธีสุดท้ายชัดขึ้น ผ้าขาวคลุม ดอกไม้จางสี กลิ่นควันธูปหนาทึบปะทะจมูกทำให้ตาแสบ เสียงคนกระซิบสวด ดังติดกัน แยกไม่ออกว่าใคร เงาดำอยู่ตรงหน้า ยกมือขึ้นช้าๆ ปลายนิ้วสั่นเล็กน้อย ดวงตาของมันจ้องเหลือกไม่เร่ง ไม่ถอย หัวใจในอกเต้นแรงกี่ครั้ง เหมือนดิ้นรน เหมือนขอเวลา มือที่กดพื้นกำแน่น เล็บขูดไม้ เกิดรอยยาว เสียงครางต่ำหลุดจากลำคอ ไม่ใช่คำ แต่เต็มไปด้วยความเจ็บ เงาในกระจกเริ่มออกมา ปลายนิ้วทะลุอากาศ เย็นเฉียบ อากาศรอบตัวเริ่มหมุน ผนังห่างออก เพดานสูงขึ้น เสียงกลองแรง ที่ หนัก เงาดำโน้มลง ใกล้มาก ลมหายใจเย็นปะทะหน้า กลิ่นดินชื้นแรงขึ้น กลิ่นเดียวกับหลุมลึก ที่ไม่มีเสียงตอบกลับ ดวงตาทั้งสองสบกัน ใกล้จนเห็นเงาสะท้อน ซ้อนทับกัน หัวใจเต้นอีกครั้ง แรง เจ็บ เหมือนกำลังเลือก ระหว่างการยืนขึ้น กับการปล่อยให้ถูกดึงลงไป และความมืด เริ่มไหลขึ้นมาจากพื้น ชา เงียบ ไม่หยุดความมืดไหลเข้ามา เหมือนน้ำหนาทึบ กลืนทุกอย่างรอบตัว ร่างนั้นก้าวไถช้าๆ แต่พื้นไม้เหมือนจม ขาไม่แน่น เหมือนถูกดูด ลมหายใจสั้น และติดขัด หัวใจเต้นรัวจนเจ็บปวด เงาดำโน้มตัวลง ปลายนิ้วแทบสัมผัสอก ความเย็นลึกลงไปในกระดูกสันหลัง รอยเลือดบนพื้นสั่น หยดเล็กๆคล้ายเต้นตามจังหวะกลอง ไอขาวฟุ้งขึ้นอีกครั้ง ภาพงานพิธีในอดีตชัดเจน ผ้าขาว ดอกไม้แห้ง คนเงียบงัน เสียงสดกระซิบซ้อนกันหลายเสียง ดังก้องในหู ชัดเหมือนอยู่ข้างกาย ร่างนั้นยกมือขึ้น แต่แรงเริ่มหมด เหมือนทุกข้อต่อถูกดึงลง เงาดำเอนต่อใกล้ ลมหายใจเย็นปะทะแก้ม กลิ่นควันธูปผสมกลิ่นดินนา หัวใจเต้นแรงสุดขีด เหมือนพยายามส่งสัญญาณชีวิต แต่ความมืดกดทับทุกอย่าง มือทั้งสองจับกรอบกระจก ร่างสะท้อนสั่น เหมือนจะขาดออกจากตัวเอง เสียงกลองลดจังหวะ ช้าลง หนักขึ้น เหมือนนับถอยหลัง ความมืดเริ่มเข้าถึงดวงตา แสงจากหน้าต่างจางลง โลกภายนอกเหมือนไกลออกไป เงาดำยิ้ม รอยยิ้มกว้าง ดวงตาเต็มไปด้วยความหิว ลมหายใจร่างนั้นติดขัด ร่างเริ่มทรุดลง หัวโน้มไปข้างหน้า และในวินาทีนั้น เสียงกระซิบดังชัดที่สุด ชื่อฉันถูกเรียก ใกล้ ชิด ไม่สามารถละสายตาได้ มือเย็นของเงาแตะอก ความเย็นแผ่ลึก ซึมเข้าเนื้อ ร่างสั่นสะท้านทั้งตัว หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ความมืดล้อมรอบ ลมหายใจสุดท้ายปะทะเย็น และทุกอย่างหยุดนิ่งในความเงียบที่หน่วงแน่น ร่างนั้นอยู่ตรงนั้น เงียบ นิ่ง แต่ความหิว ยังคงซ่อนอยู่ รอคอย และไม่เคยหายไปร่างนั้นค่อยๆผ่อนแรง ลมหายใจเริ่มสม่ำเสมอ แม้ยังเย็นเฉียบ แต่ความเจ็บค่อยๆคลาย แสงจากหน้าต่างสาดเข้ามา อุ่นขึ้นเล็กน้อย แสงนั้นไม่แรง แต่เพียงพอให้มองเห็นทุกมุมห้อง เงาดำที่เคยใกล้ชิดค่อยๆเลือนหาย เหมือนควันจางตามลม รอยยิ้มและสายตาหิวค่อยๆหดเล็ก แล้วสลายไปในอากาศ ร่างนั้นนั่งลงบนพื้นไม้ มือแตะชามข้าวต้มที่เย็นสนิท ความหิวที่เคยรุนแรงคลายลง ทิ้งไว้เพียงความอ่อนแรงและความทรงจำ เสียงกลองที่เคยดังหนัก ตอนนี้ห่างไกล แผ่วเบา เหมือนเป็นเพียงเสียงสะท้อนจากอดีต ลมหายใจลึกๆพัดผ่านร่าง หัวใจเต้นช้าลง ไม่รีบร้อน ไม่เจ็บ ไม่หวาดกลัว ร่างนั้นมองไปรอบห้อง ทุกอย่างกลับสงบ ผนังไม้ไม่ขยับ กระจกสะท้อนใบหน้าที่แท้จริง ชัดเจน มั่นคง แม้ความทรงจำเรื่องงานพิธีและอาหารที่ต้องระวังยังคงอยู่ แต่ร่างนั้นรู้สึกถึงความสงบ ถึงแม้ผ่านความตื่นตระหนกและความมืดมิด ตอนนี้ยังคงมีชีวิต และยังมีเวลาสำหรับวันที่เหลืออยู่ ร่างนั้นลุกขึ้นช้าๆ ก้าวออกไปยังแสงสว่างจากหน้าต่าง พร้อมกับความเข้าใจ ว่าบางสิ่งอาจหลอกหลอน แต่ไม่สามารถครอบงำชีวิตได้อีก และบ้านไม้เก่าก็เงียบสงบ ความมืดและเงาที่เคยล้อมรอบ สลายไปกับแสงเช้า ทิ้งเพียงความทรงจำและบทเรียนที่เงียบสงัด ร่างนั้นยิ้มเล็กๆ ลมหายใจยาวและสม่ำเสมอ พร้อมที่จะก้าวต่อไป ในโลกที่ยังคงหมุนต่อไปอย่างสงบ เรื่องราวจบลงด้วยความเงียบ แต่ไม่ใช่ความว่างเปล่า เป็นความสงบที่มาพร้อมความตระหนัก และความอ่อนโยนต่อชีวิตที่ยังเหลืออยู่